พระคัมภีร์ไบเบิล ปฐมกาลบทที่ แปด พระเจ้าทรงระลึกถึงโนอาห์กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และสัตว์ใช้งานทั้งปวงที่อยู่กับโนอาห์ในเรือ จึงทรงทำให้ลมพัดผ่านมาเหนือแผ่นดิน น้ำก็ลดลง ข้อหนึ่ง น้ำพุของน้ำบาดาลและช่องฟ้าทั้งหลายก็ปิด ฝนจากฟ้าก็หยุดข้อสอง น้ำก็ลดลงจากแผ่นดินเรื่อยๆ เมื่อล่วงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ วันแล้วน้ำก็ลดระดับลงข้อสาม ณ วันที่สิบเจ็ดของเดือนที่เจ็ด เรือก็ค้างอยู่บนเทือกเขาอารารัต ข้อสี่ น้ำนั้นลดระดับลงเรื่อยๆ จนถึงเดือนที่สิบในวันที่หนึ่งเดือนที่สิบ ก็เห็นบรรดายอดภูเขาข้อห้า เมื่อครบ สี่สิบ วันแล้วโนอาห์ก็เปิดหน้าต่างที่ทำไว้ในเรือ ข้อหก ปล่อยกาไปตัวหนึ่งกาก็บินไปและบินกลับมาจนน้ำลดแห้งจากแผ่นดินข้อเจ็ด โนอาห์ก็ปล่อยนกพิราบตัวหนึ่ง เพื่อดูว่าน้ำลดลงไปจากแผ่นดินแล้วหรือยัง ข้อแปด แต่นกพิราบนั้นไม่พบที่ที่จะเกาะได้ จึงบินกลับมาหาโนอาห์ที่เรือเพราะน้ำยังท่วมแผ่นดินอยู่ โนอาห์จึงยื่นมือออกไปจับนกพิราบนั้นมาหาท่านนำเข้าไปในเรือ ข้อเก้า โนอาห์เฝ้าคอยอยู่อีกเจ็ดวัน จึงปล่อยนกพิราบไปจากเรืออีก ข้อสิบ เมื่อเวลาเย็นนกพิราบก็กลับมาหาโนอาห์และคาบใบมะกอกเขียวสดมาด้วย โนอาห์จึงรู้ว่าน้ำลดจากแผ่นดินแล้ว ข้อสิบเอ็ด โนอาห์เฝ้าคอยอยู่อีกเจ็ดวันหลังจากนั้นจึงปล่อยนกพิราบไป นกนั้นไม่กลับมาหาโนอาห์อีกเลย ข้อสิบสอง เมื่อถึงวันที่หนึ่งของเดือนที่หนึ่ง ปีที่หกร้อยเอ็ดน้ำก็แห้งจากแผ่นดินโนอาห์เปิดหลังคาของเรือและมองเห็นว่าพื้นดินแห้ง ข้อสิบสาม เมื่อถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่สองแผ่นดินก็แห้งแล้ว ข้อสิบสี่ พระเจ้าตรัสแก่โนอาห์ว่าข้อสิบห้า เจ้าจงออกไปจากเรือทั้งภรรยาของเจ้าบุตรชายของเจ้าและบุตรสะใภ้ของเจ้าด้วย ข้อสิบหก จงพาสัตว์ทุกชนิดที่อยู่กับเจ้า ที่มีเลือดเนื้อคือนกสัตว์ใช้งานและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดที่คลานบนดินให้ออกไป เพื่อจะได้แพร่พันธุ์ทวีขึ้นมากมายบนแผ่นดิน ข้อสิบเจ็ด โนอาห์ก็ออกไปพร้อมกับบุตร ภรรยาและบุตรสะใภ้ข้อสิบแปด สัตว์ทุกชนิดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมด กับนกและสัตว์ที่เคลื่อนไหวไปมาบนแผ่นดินทั้งหมดก็ออกไปจากเรือตามพันธุ์ของมัน ข้อสิบเก้า โนอาห์สร้างแท่นบูชาแด่พระยาเวและเลือกเอาสัตว์ใช้งานที่สะอาด และนกที่สะอาดมาเผาบูชาถวายที่แท่นนั้น ข้อยี่สิบ พระยาเวทรงได้กลิ่นที่พอพระทัยแล้ว ทรงดำริในพระทัยว่า เราจะไม่สาปแผ่นดินอีกต่อไป แม้ว่ามนุษย์ไม่ดีเพราะเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ร้ายมาตั้งแต่เด็ก เราจะไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งปวงอีก ดังที่เราได้ทำแล้วนั้นข้อยี่สิ สิบเอ็ด ตราบที่โลกยังมีอยู่จะมีฤดูหว่านกับฤดูเกี่ยว มีเย็นกับร้อนมีฤดูร้อนกับฤดูหนาวมีวันและคืนตลอดไป ข้อ ยี่สิบสอง